สวัสดีครับผมเทมวรวุฒิครับ เป็นเจ้าหน้าที่ Technical Rope Access ของบริษัท Outdoor Solution ในนาม Camp Safety วันนี้ที่ผมจะมานำเสนอนะครับ เป็นการตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนและหลังทำงาน ข้อกำหนดของการทำงานที่สูงด้านความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าก่อนหรือหลังทำงานเราควรจะตรวจสอบอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับการทำงานก่อนนะครับ วิธีการตรวจเนี่ยเราตรวจอะไรบ้าง หลักๆ อุปกรณ์แยกออกสองประเภทครับ เช่น สิ่งทอแล้วก็เป็นที่เป็นโลหะ คราวนี้เวลาเราตรวจสอบเช่นสิ่งทอตัวอย่างง่ายๆ อย่างเชือก เราต้องตรวจสอบทุกระยะความยาวของเชือกที่เรามีอยู่ ถ้าเกิดระยะความยาวของเชือก ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร เราก็ต้องตรวจสอบทั้ง ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย เวลาเราตรวจสอบเราตรวจสอบอะไรบ้าง หนึ่ง มันขึ้นขุยไหม สอง มีรอยขาดหรือเปล่า สาม เชือกพร้อมในการใช้งานมีความแข็งหรืออ่อนแค่ไหน มีการหักด้านในหรือเปล่า ฮาเน็ต เราดูว่าในชุดเนี่ยครับมันเป็นสนิมไหม ตรง D-ring มีการสึกหรือเปล่า แล้วชุดพร้อมในการใช้งานส่วนประกอบ buckle สามารถล็อกได้คงที่ และยังคงมีประสิทธิภาพพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม หมวกเช่นพลาสติกข้างนอกมีรอยแตกรอยร้าวหรือเปล่านะครับ แล้วก็รองไดด้านใน มีการหักไหม เชือก มีการ burn หรือเปล่านะครับ อย่างหนึ่ง connector ทั่วไปนะครับที่เป็นโลหะก็คือเป็น carabiner มีการสึกด้านนอกเป็นสนิมแล้วก็screw gate พร้อมใช้งานหรือเปล่า หรืออะไรที่เป็น auto lock นะครับ มันยังทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ทุกอย่างนี้เราควรจะตรวจสอบก่อนทำงานทุกครั้งนะครับ แล้วพอทำงานเสร็จ หลังทำงานเราก็จะตรวจสอบเช่นเดิมเหมือนกัน แต่คราวนี้ วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีก็คือการตรวจสอบประจำปี หรือ เราจะตรวจสอบอุปกรณ์ทุกชิ้นให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตามมาตรฐานของการทำงานที่สูง ครบหนึ่งปีอุปกรณ์ทุกชิ้นต้องมีการตรวจสอบ แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบอะไรบ้างล่ะ อย่างแรก ที่จะต้องดูนะครับ คือเอกสารที่มากับอุปกรณ์ ตัวนี้ก็คือ Write Sheet นะครับ ไอ้เจ้า Write Sheet เนี่ยมันจะติดมาจากอุปกรณ์ตั้งแต่แรกตั้งแต่เราซื้อมาเลย แล้วเขาจะมีตารางแบบนี้ให้ ตรงนี้ครับผู้ใช้เนี่ยมีหน้าที่ กรอกประวัติอุปกรณ์ชิ้นนั้นลงไปว่า เป็นรหัสอะไรชื่ออะไรอุปกรณ์ชนิดไหนนะครับ แล้วก็ batch number serial number ของอุปกรณ์ชิ้นนั้นน่ะเลขที่เท่าไหร่ คราวนี้พอส่งมาให้เจ้าหน้าที่ที่ Outdoor Solution ในการตรวจ ผมก็จะดูก่อนว่า อุปกรณ์เปิดใช้ครั้งแรกเมื่อไหร่นะครับแล้วซื้อไปเมื่อไหร่ สองมีการตกหรือเปล่ามีประวัติใช้งานอะไรบ้างนะครับพอตรวจสอบเรื่องเอกสารเสร็จแล้วเนี่ยผมจะไปดูที่ตัวสินค้าว่าตัวอุปกรณ์เองเนี่ยมีประวัติตรงตามเอกสารที่มาหรือเปล่าคราวนี้พอตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะแบ่งประเภทของอุปกรณ์เป็นสองประเภทอย่างที่แจ้งไปก็คือสิ่งทอแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นโลหะพอแยกเสร็จก็จะตรวจสอบ detail ของอุปกรณ์เช่น harness ผมก็จะตรวจ ทั้งชุด ว่ามันมีการขาดการ burn การสึกหรือเป็นสนิมเนี่ยไหมนะครับ พอตรวจเสร็จนะครับ ผมจะลง detail เรื่อง เอกสาร write sheet ที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับให้ลูกค้าลูกค้าจะได้ เอกสารตัวนี้ไป พอลงเสร็จเนี่ยเอกสารตัวนี้บอกอะไรบ้าง บอกว่าตรวจอะไรไปบ้าง นะครับแล้ว เจออะไรบ้าง เจ้าหน้าที่เขาจะหมายเหตุไว้ให้ แล้วเสร็จปุ๊บตรวจสุดท้าย รับการตรวจครั้งต่อไปเมื่อไหร่ พอครั้งต่อไป ลูกค้าสามารถเอาตัวเนี้ยมาให้เราได้เลยพร้อมกับอุปกรณ์ตัวที่ serial number lot ตัวเดิมนะครับ คราวนี้ ถึงมือของเจ้าหน้าที่เนี่ยนอกจากการตรวจของเขาเองแล้วเนี่ยครับ เขาจะมีการทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนก่อนการตรวจพอทำความสะอาดเบื้องต้นเสร็จให้ดูว่าระบบมันยังทำงานเหมือนเดิมไหม เราถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำความสะอาดแบบเต็มรูปแบบเมื่อการตรวจตรวจสอบเสร็จแล้ว แต่บางกรณีที่อุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยมันมีการติดขัดแล้วเรามองว่ามันไม่ได้ติดขัดจากการสึกหรอแต่วันติดขัดจากพวกฝุ่น ละอองหรือดินทรายที่เข้าไปอยู่ด้านในเช่นพวกสกรูเกตหรือตัวรอกนะครับ เราก็จะเอาไปทำความสะอาดให้ก่อนแล้วก็กลับมาตรวจสอบมาอีกรอบหนึ่งว่ามันยังทำงานปกติไหม ครับและสิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ทาง Outdoor Solution นะครับในนาม Camp Safety เราสามารถ ซ่อม ตัว Retractable Fall Arrester หรือว่า รอกดึงกลับอัตโนมัติตัวกันตกตัวนี้ครับได้ในไทย ฉะนั้นลูกค้าที่ซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ไปแล้วต้องการที่จะตรวจสอบอุปกรณ์ภายในซึ่งตอนนี้เราสามารถ รับบริการแล้วทำเองได้ได้ด้วยนะครับซึ่งลูกค้าถ้ามีความต้องการให้เราดูแลอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็สามารถส่งมาให้ Outdoor Solution ในทำหน้าที่ตรวจสอบและดูแลได้เลยครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจ วิธีการตรวจสอบอุปกรณ์ติดต่อได้ที่ Outdoor Solution เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์กับสถานที่ติดต่อไว้ให้นะครับก็สามารถติดต่อได้ Outdoor Solution ได้เลยครับ